สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Jujutsu Legacy ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราพาทุกคนไปดูอัปเดตใหม่นะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเขาได้มีการทำการที่จะ rework ทุกอย่างใน map แบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นไสยเวทนะครับผมระบบกราฟิก ระบบการต่อสู้อะไรต่างๆ นานานะเขาจะ rework ใหม่ให้หมดเลยนะครับผมก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Discord ของตัวเกมนะครับผมมาดูกันที่ตรงนี้ครับ Big Update Part หนึ่งทับสี่น่าจะมีอีก สาม part ที่กำลังจะตามมา อย่างแรกนะครับผมจะเป็นการ rework กราฟิกนะทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกสกิลหรือว่ากราฟิกของ map นะครับผมทำให้มันดูดีมากยิ่งขึ้น อย่างต่อมาจะเป็น Rework Text น่าจะเป็นพวกข้อความใน map นะครับผม และก็อย่างที่ สาม ครับ Rework หก Potential Jackpot Infinity พี่ชายเอ่อพระเอกโทจิโจโกะแล้วก็นานามินะครับผมแล้วก็ Rework เอ้ยไม่ใช่ Remove อีก สิบสี่ไสยเวทเพื่อทำการ Rework นะครับผมตอนนี้สามารถใช้ได้แค่ หก อัน ซึ่ง หก อันนี้ได้ทำการ Rework มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมานะครับผมจะเป็น Remove for Rework นะครับผมมโหฬารการ raid ครับจะไม่สามารถลงได้แล้วนะครับผมแล้วก็วิชา สิบ เงา วี สอง ไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับผมต้องรอมัน rework เสร็จก่อนนะ อย่างต่อมาครับ ลบออกไปอย่างถาวรคือผมจำคำศัพท์มันไม่ได้แล้วอะแต่บอสโจโกะ วี สอง นะครับผมจะถูกลบออกไปในเกมไม่สามารถใช้ได้แล้วนะ แล้วก็จะมีไสยเวทของโจโกะ วี สอง นะครับผมก็จะถูกลบออกไปถาวรเช่นกันนะ แล้วก็จะมีเรื่องการ add mastery level นะครับผมเราสามารถใช้สกิลได้หมดเลยนะ โดยที่ไม่ต้องใช้เลเวล แต่เลเวลเนี่ยมันจะบวก สาม damage นะครับผมต่อหนึ่งเลเวลนะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เลเวลในการใช้สกิลนะครับผมแต่ในเลเวลส่วนเนี้ยจะช่วยบวก damage สามเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ดิ สาม damage ต่อเลเวลของ Mastery หนึ่งเลเวลนะครับ แล้วก็จะมีการ rework คลิกซ้ายนะ แล้วก็จะมีการ remove domain for rework น่าจะเป็นพวกกลางอาณาเขตนะครับผมของโกโจของใครอะนึกไม่ออกนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตใน part หนึ่งทับสี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สกิลทั้งหมดที่มัน rework ในตัวเกมกันดีกว่าครับ มาดูกันที่ไสยเวทแรกครับ จะเป็นไสยเวทของนานามินะ ตอนนี้ผมไม่ได้ปลดล็อก mastery สักอัน แต่ผมสามารถใช้สกิลได้ทุกอย่างเลยเว้ยทุกคน มาดูกันที่สกิลแรกนะทุกคนเจ็ดส่วนสาม <laughs> ไม่มีอะไร ยังไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ก็ผมขัดใจที่มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อย่างเดียวนี่แหละทุกคน สกิลแรกครับตัว C อ่ะพุ่งเข้าไปแบบนี้ อู้นี่ไง level mastery ขึ้นแล้วครับ เฮ้ย skill ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะ ดูดิ คือแบบ rework มาใหม่แล้ว skill ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ พุ่งเข้าไปครับ มีเศษวิญญาณออกมาด้วยวะทุกคน เอาเรื่องนะครับผม เฮ้ย น่าเล่นนะ ผมว่าน่าเล่นกว่าเดิมเลยทำ skill มาใหม่เนี่ย นี่ก็คือในส่วนของ skill แรก skill ต่อมาครับ ตัว X อ๋อ โอเค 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 จะเป็นการยิงตัว X ออกไป แบบนี้เลยนะครับ ตัว X อีกรอบนึง เฮ้ย skill สวยนะ ผมว่า skill สวยมากเลย skill ต่อมาตัว C โอ้ เหมือนกันเป๊ะ ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ติดที่ cooldown นานกว่าเท่านั้นนะครับ อ่า ก็เหมือนกัน แล้วก็ skill สุดท้ายครับ ตัว V เฮ้ย <laughs> อะไรวะ skill อะไรเนี่ย โอเคครับสายเวทต่อมาจะเป็นสายเวทของพี่ชายอิตาโดรินะ skill แรกครับตัว C โอ้ เป็น skill การโจมตีระยะใกล้นะครับ พุ่งเข้าไปสาดเลือดใกล้ๆนะ อีกรอบนึงครับ ประมาณนี้ skill ต่อมาตัว X Super Nova เอ๊ะ สาดเลือดอีกแล้วว่ะเอ้ยมัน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 ดูโอเคขึ้นนะสำหรับ skill อะผมว่ามันดูสวยขึ้นมากๆเลยดูดิ เฮ้ยเขาเปลี่ยนคนทำคนละคนปะเนี่ยทำไมมันดูเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วจังวะสำหรับการสาดเลือด เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะ skill ตัว X ระยะไกล เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันโดนหมดทุกคนเลยอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันโดนหมดทุกคนครับ อ้าว ไม่ติดแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับ skill ต่อมาตัว C เอ๋ คืออยากให้เขาใส่เสียงเอฟเฟกต์จังเลยอะคือแบบเล่นไปแล้วมันไม่ไม่มีความรู้สึกไฮอะไรด้วยเลยอะ skill ตัว C อ๋อ จะเป็น skill ติดตัวครับ เวลาเราใช้เราต้องเดินไปด้วยนะ เอาเรื่องอยู่นะทุกคน สำหรับเจ้าตัวนี้ rework มาทำให้ใช้ง่ายมากกว่าเดิมนะผมว่า skill แบบเก่าแม่งทุเรศกว่านี้ skill ต่อมาครับตัว V โอ้ จะเป็นการระเบิดเลือดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ค่อนข้างที่จะนานกว่า skill ตัว C นะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับไสยเวทของพี่ชายอิตาโดริไสยเวทต่อมาครับจะเป็นไสยเวทของเจ้าโกโจนะ ซึ่งผมมีอยู่ skill แค่นี้มันไม่ได้เป็น วี สอง นะ เราต้องไปเปลี่ยนนิสัยก่อนขี้เกียจไปฟาร์มนิสัยนะครับ ผมก็ดูในส่วนของร่างแรกไปก่อนเนาะอ่ะมาเริ่มกันที่ skill แรกครับ skill อา โอ โอ้เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้มันมันมันดูดหมดเลยปะผมว่ามันน่าจะดูดศัตรูตรงหน้าหมดเลยนะ อ๋อ มันมีระยะอยู่ครับ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะทุกคน มันดูเก่งขึ้นเลยอะคือปกติ อาร์ โอ แม่งจะเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะครับผม พอ rework มาใหม่ครับ ดูดิ ดูศัตรูมาทำให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ skill ต่อมาครับ อาไข่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอาไก่ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ Infinity ครับสำหรับ skill ตัว C โอ้โอเค <laughs> มันจะเป็นการปั้นสีฟ้าออกมาแล้วเราก็เดิน เดินรวบเดินรวบ โอ้ย cooldown ไวจัดเลยสำหรับไอ้ มุราสกิอะไรเนี่ย ดูดิ cooldown ไวมากครับ ไม่ใช่มุราสกิมันชื่อของโกโจ แล้วก็ skill สุดท้ายครับมุราสกิ โอ้ย เท่ว่ะ ฮะ <laughs> เฮ้ยงงเฮ้ยงงแต่ skill สวยขึ้นครับแอนิเมชันดีขึ้นนะ เฮ้ยแต่ผมงงเนี่ยผมงง ไหนลองตัว V อีกครั้งหนึ่ง เอ้ย อ๋อมันกำลังไล่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไสยเวทของโกโจนะ ไสยเวทต่อมาครับจะเป็นไสยเวทของเจ้าโจโกะนะมาเริ่มกันที่ skill แรกครับ Burn ตัว C เอ๊ะ อะไรวะมันต้องแบบพุ่งเข้าไปหาศัตรู อ่ะประมาณนี้นะครับผมต้องพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะ Burn เอามาอีกรอบนึง Burn skill นี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะกระจอกนะครับผม skill ต่อมาครับตัว X โอ้ย เฟี้ยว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 ฟรีไฟ ตัวอีกรอบหนึ่งครับ อ่าปล่อยไฟปล่อยไฟ อีกรอบหนึ่ง skill ต่อมาครับตัว Z เอ๊ะ คล้ายๆกับ skill ตัว X เลยครับต้องพุ่งเข้าไปผมว่ามัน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 ดูเฉยๆมากเลยนะหลังจากที่มัน rework skill ตัว C กับตัว C เนี่ย C Z กับ C ธรรมดา ผมว่ามันมันดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ skill สุดท้ายครับตัว V โอ้ย เหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> ผมบอกเลยว่าเหมือนเดิมเป๊ะครับไม่ได้ต่างอะไรจากที่ยังไม่ rework เลยนะสำหรับเจ้าโจโกะนะ ไสยเวทต่อมาครับจะเป็นไสยเวทของฮากาลีนะแจ็คพอตมาดูกันที่ skill แรกครับตัว C โอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องทุกคนคือก่อนไม่ rework อะ skill นี้แม่งโคตรไม่ได้เรื่องเลยแล้วมันก็ใช้ได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมบางครั้งก็ใช้กับศัตรูไม่ติดนะแต่หลังจากที่เขา rework มาใหม่มันใช้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับแต่ต้องอยู่ในระยะการโจมตีด้วยนะ เออเฮ้ยเอาเอาเรื่องอยู่สำหรับฮากาลิต่อมาครับตัว X อ่าก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับการต่อยรัวๆนะอู้มีต่อยส่งท้ายด้วยแล้วก็ cooldown วายุนะครับผม cooldown เอาเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ขี้เหร่นะ ผมว่า คือแบบต่อยเสร็จก็ใช้ได้เลยนะครับ skill ต่อมาครับปาจิงโกลัชตัว C เอ๊ะ จะเป็นการโยนปาจิงโกะออกไปรัวๆเหรอ อุ้ยผมว่า skill นี้มัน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 ไม่ค่อยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ปะคือแบบเก่าอะถ้าเราจั่วแล้วเราจะเพิ่ม damage ให้กับอไสยเวทตัวเองได้แบบนั้นน่าจะดีกว่านะ แบบนี้มันมันดูไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับสำหรับปาจิงโกะเนี่ย อืม แล้วก็สุดท้ายครับตัว V อ๋อ แล้วก็จะเป็นการเสกคอนเทนเนอร์ลงมา อืม มันมีแค่นี้จริงๆ ใช่ไหมสำหรับไสยเวทของฮากาลิผมว่ามันมันเฉยๆนะผมว่าดูไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่วะ ตัว V อีกรอบหนึ่งครับ ทิ้งคอนเทนเนอร์ <laughs> นี่ก็คือไสยเวทของฮากาลินะครับ และก็ไสยเวทสุดท้ายครับ จะเป็นไสยเวทของเจ้าโทจีนะ แล้วผมเพิ่งเห็นเว้ยทุกคนไสยเวทของโทจีอ่ะมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับ Ten Shadow เลยนะทำให้สุ่มได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ น่าจะเป็นไสยเวทที่ rare มากยิ่งขึ้น ปกติมันจะอยู่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill นะครับผม เอ๊ะ skill หายไปไหนวะทุกคน เดี๋ยวผมขอรีก่อน ผมไม่สามารถที่จะใช้ไสยเวทของเจ้าโทจิได้ โอเค มาแล้ว ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ skill นะครับ มาเริ่มกันที่ skill แรกนะ Spirit Soul Katana โอ้โห ท่าไม่สวยเลยอะคือมันจะถือดาบแล้วก็พุ่งเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็ก็ก็พอใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก skill ต่อมาตัว X ครับ โอ้ ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่ได้อยู่ ไม่ขี้เหร่ครับ เนี่ยมันมันจะล็อกเป้าหมายด้วยนะ ถ้าเราพุ่งถูกมันก็จะล็อกให้ ก็น่าจะไปล่าค่าหัวได้นะครับ แล้วก็มันมี วี สอง ด้วยใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องทำยังไงถึงจะได้ วี สอง วะ ลืมไม่ได้เล่นนาน skill ต่อมาตัว C ครับ Hunter Web <laughs> ไอ้เหี้ยถามจริงเพื่อน แค่นี้จริงๆเหรอวะสำนี้จริงๆเหรอ เอาใหม่ครับ โอ้โห ก็ไม่ได้มีความสวยงามอะไรเลย แล้วก็ skill สุดท้ายครับตัว V โอ้ย เหมือนกับ skill ตัว X เลย เหมือนกันเป๊ะครับ ผมว่ามันต้อง วี สอง ก่อนแน่ๆเลยว่ะ มันถึงจะดูสวยงามมากกว่านี้ ผมอาจจะต้องสุ่ม clan ปะเชื่อแต่เรียวเมง sukuna มัน ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราอยากจะลอง วี สอง ของเจ้าโทจิดูนะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกไสยเวทที่เราต้องการได้แล้วนะครับผม อย่างเช่นผมต้องการอ๋อ clan ของเจ้าเซนอิงใช่ไหมผมก็กดตรงนี้นะครับผมไม่ให้มันขึ้นกรอบอย่างนี้นะ แล้วผมก็เปิด auto click ไปนะครับผมแล้วมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ clan ของเจ้าเซนอิง ซึ่งเมื่อเราได้ clan ของเจ้าเซนอิงเนี่ยมันก็จะหยุดสุ่มให้เราเลยนะครับผมทำให้สุ่มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ แต่มันอยู่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะน่าจะใช้เวลานานสัส เชื่อเสียดายเอ่อเรียวเมงวะโอเค ทุกคนได้มาแล้วครับสำหรับเส้นอิง เดี๋ยวเราขอรีก่อน โอ้ นี่ไงมาแล้ว skill ตัว L ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลดล็อก skill ตัว L เฮ้ยถ้าผมไปหา clan ของโกโจผมน่าจะใช้ skill ของโกโจร่าง Awaken ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรากด Awaken ของโทจิมาครับ skill ตัว X เหมือนกันเป๊ะ ไม่ต่างกันเลยครับ เหมือนกันเป๊ะครับ โอเค <laughs> นี่ผมกด Awaken มันทำไมเนี่ย มันทำให้ตีแรงมากยิ่งขึ้นเฉยๆใช่ไหมผมว่า ผมว่ามันน่าจะทำให้ตีแรงมากยิ่งขึ้นน่ะ แต่ skill มันไม่ไม่เหมือนอ๋อ patch เก่า patch เก่ามันจะ skill เปลี่ยนไปนะ เอ๊ะ มันมี clan โกโจให้สุ่มไหมเอ้ย มี clan โกโจให้สุ่ม โอเค เดี๋ยวผมจะลองสุ่มเอา clan โกโจดูครับ แล้วก็ใช้คู่กับไซเวของโกโจดู เอ้า เฮ้ย clan โกโจใช้ไม่ได้ แสดงว่ามันต้องเป็นนิสัยของโกโจแน่เลยวะไอ้เหี้ยผมไม่ได้เล่นนานจนจนลืมไปหมดแล้วว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้ามีอัปเดตใน part ที่สองเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย